สวัสดีครับพี่น้องชาวรถพ่วงรถบรรทุกครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาเติมน้ำกันรถยูดีครับนี่ มีกล่องเก็บเรียบร้อยครับ เอาสวิตช์ไฟออกก่อนครับ สวิตช์ตัดไฟ หูยึด ยกขึ้นแล้วก็ปลดออก แค่นี้ก็เปิดออกได้เลยครับ นี่ประมาณนี้ แบตสองลูกครับ เดี๋ยวมาเช็คเบิ่งน้ำกันแล้วก็เติมน้ำกันกันครับ โอ้ลงไปหลายแล้วครับเพราะว่า ช่วงกลางคืนนี่เปิดพัดลมนอนครับมันก็จะเปลืองน้ำกันแน่นะครับเด้อเราต้องคอยเช็คดูๆ ตัวนี้ขึ้นเกลือเราก็ต้องทำความสะอาดครับเนี่ย เอาจระบีทาครับ คายออกทำความสะอาดแล้วเอาจระบีทาครับมันจะป้องกันได้พวกขึ้นคราบเกลือแนวนี้ได้ครับ ส่วนแบตเตอรี่นี่ทางศูนย์เพิ่นบอกมาเนาะครับเนาะว่า หนึ่งปี ควรถอดไปชาร์จครับ ถอดไปชาร์จเพื่อกระตุ้นแบตครับไฟเบิดบ่เบิดก็อย่าครับหนึ่งปีควรถอดไปชาร์จมา เดี๋ยวนี้ต้องทำความสะอาดกันครับนี่ เดี๋ยวจะมาเสริมกันอีกนิดนึงครับวิธีถอดขั้วแบตครับมีขั้วบวกขั้วลบ วิธีถอดขั้วแบตเตอรี่ที่ถูกต้องนะครับเนาะ มันจะมีขั้วบวก อ่า ขั้วลบ เพื่อป้องกันการช็อตเพื่อตัดวงจรกระแสไฟ เราต้องถอดขั้วลบก่อนครับบ่แม่นถอดขั้วบวกได้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวสิบ่ฟังนี่เวลาถอดขั้วบวกเนาะครับ กุญแจเผลอไปโดนขั้วลบแบบจังซี่เพราะว่าขั้วรถมากับโครงรถครับ ปึ๊บช็อตบ่ครับช็อตเราต้องตัดวงจรไฟครับขั้วลบ ขั้วลบเอาเวลาเราถอดขั้วลบ ประแจไปโดนขั้วลบจังซี่ก็บ่เป็นหยังครับเนาะเราต้องจัดเอ้ยตัด วงจรไฟด้วยการตัด ขั้วลบก่อนครับถอดขั้วลบก่อน ใส่ประแจเบอร์สิบสามครับตัวนี้ครับ นี่ มีขอขออ้อนให้พร้อมครับนี่ โอ้ยถ่ายคนเดียวก็บ่ถนัด เดี๋ยวปรับก่อน อ่าถอด เอาเป็นว่าถอดขั้วลบก่อนเด้อพี่น้องเด้อถอดขั้วลบแล้วจึงไปถอดขั้วบวกครับ เห็นบ่พี่น้องหลังจาก ถอดขั้วออกแล้วครับเราก็ เซาะพวกคราบ ขี้เกลือนี่ออกครับ อ่าถ้าจะให้ดีเนาะครับเนาะ อ่าควรเอาน้ำอุ่นครับ น้ำอุ่น มาล้างครับมันมันจะดีครับล้างออกให้เบิดเลยครับ แล้วค่อยเอาจระบีมาทาครับจระบีทาแล้วค่อยประกอบเข้าใหม่ครับ จระบีมันสิช่วยป้องกันได้ ขั้วแบตเตอรี่บ่ให้ขึ้นเกลือแบบนี้ครับ เดี๋ยวไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาเติมน้ำกันกันเลยครับ น้ำกันมีเป็นโกดังครับ โอ้ เติมน้ำกลั่นก็ให้มันอยู่ในระดับมันครับ เห็นบ่ขีดขีดแดงครับอืม ให้มันอยู่กึ่งกลางขีดแดงหรือว่าเลื่อยขึ้นมาก็ได้ แต่ว่าห้ามเกินขีดแดงข้างบนครับ นี่เติมมันครบทุกช่องครับ หลังจากเติมน้ำกลั่นแล้วครับ ผมก็ล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็เซ็ตขั้วให้แห้งครับ หลังจากนั้นก็นี่เลยครับ ที่เด็ด ป้องกันบ่ให้มันขึ้นคราบเกลือครับจระบีครับ จระบีทาไปเลยครับ ทาไป นี่ รับรองคราบเกลือบ่ขึ้นครับ เปื้อนแน่ก็อดเอาครับ มันจะยืดอายุการใช้งานครับ ขั้วขึ้นเกลือแล้วก็จ่อยแล้วก็ซอด ใช้งานบ่ได้โดนครับ นี่เลย ที่เด็ด ทาไปเบิดทุกขั้วครับ เดี๋ยวค่อยมา ต่อสายกันครับ ผมต่อขั้วนี้ก่อนครับ ขั้วเชื่อมต่อหากันนี่ก่อนครับ เอาขั้วลงให้แน่นครับ แจหมุนเลยครับ ตึงมือก็พอครับ เดี๋ยวมันสิขาด นี่เรียบร้อยขั้วหนึ่ง เหลืออีกขั้วหนึ่งครับ แล้วก็ค่อยใส่ขั้วบวก ขั้วลบค่อยใส่สุดท้ายครับ ต่อสองขั้วนี้แล้วผมมาต่อขั้วบวกครับ เห็นบ่ ประแจโดนกับขั้วลบบ่เป็นหยังครับ เพราะว่าขั้วลบเราบ่ใส่ครับ วงจรบ่ครบครับ หมุนเลยครับบ่ต้องห่วง แจผมใส่ ขออ่อนมานำครับ เอาตึงมือครับ น้ำก็แก๊กใส่ง่ายดีครับ อ่าครบเรียบร้อย เหลือขั้วลบครับ ตามด้วยขั้วลบครับขั้วลบโดนลบบ่เป็นหยังครับหมุนได้เลยบ่ต้องห่วงมัน ว่าแต่อย่าไปโดนบวก หมุนเข้าจนแน่นพอตึงมือแล้วครับ สำหรับประแจนะครับเด้อผู้ใดสนใจก็กดซื้อได้ครับ ที่ตะกร้าสีเหลืองครับ มุมด้านล่างซ้ายมือ ยี่ห้อเดลตันครับ มีใบรับประกันคุณภาพพร้อมครับ สวัสดีครับ